นี่คือว่าวยักษ์ที่สุดในโลกเลยนะครับผมเป็นว่าวอีลุ่มยักษ์นะคือโคตรพ่อโคตรแม่ว่าวเลยนะครับผม เอาแล้ว โอ้ครับท่านผู้ชมตอนนี้ขึ้นแล้ว สวัสดีครับพบกับช่องภูมิแมงโงกสตูดิโอครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับโอ้โหท่านผู้ชมดูครับ นี่คือว่าวยักษ์ที่สุดในโลกเลยนะครับผมเป็นว่าวอีลุ่มยักษ์นะคือโคตรพ่อโคตรแม่ว่าวเลยนะครับผมนี่โอ้โหแบบใหญ่มากดูสูงกว่าผมอีกนะ <laughs> มาโอเคตอนนี้เดี๋ยวจะเป็นการรอรีรอช้ามากนะตอนนี้เดี๋ยวเรามาปล่อยกันเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ลมกำลังมาแรงเลยมาเริ่มกันเลยดีกว่าไม่ต้องพูดมากแล้วเนาะเอาละ มันจะขึ้นเป็นยังไงนะอันนี้คือคลิปนี้ผมจะมาทดลองก่อนนะคือเรามาทดลองเล่นว่าวอีลุ่มนะเพราะว่าผมเพิ่งทำเสร็จนะเนี่ยตัวเนี้ยโอ้ดู โอ้โหโอ้มันหนักมันเอา มันเกิดอะไรขึ้น ก็แปลพระเทพพูดง่ายกันเนาะเนี่ยพระเทพที่โลดเนี่ย โอ้มันเกิดปัญหาครับสงสัยมันน่าจะหนักกว่า โอ้ครับตอนนี้เรากำลัง จะปล่อยขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้ผมให้พี่ดิเป็นคนปล่อยเนาะแล้วเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ นี่ โอ้โหเป็นไงพี่ดิ นิ่งว่ะ ลมมาเว้ย นี่อันนี้เป็นว่าวที่เราทำนะใน EP ที่แล้ว อันนี้ เป็นว่าวที่ผมทำสงสัยซี่โครงมันน่าจะอ่อนไปเนาะเนี่ยเหลาอ่อนไปก็แบบอย่างเงี้ย ไม่ดีละ แข็งไปก็ไม่ขึ้นอ่อนไปก็แบบอย่างเงี้ยครับน่วมเลย <laughs> ต้องทำยังไงวะ <laughs> ลมไม่มีแล้วครับ ลมหมดละ อันนี้ลมหมดแต่ละ <laughs> บรรยากาศยามแลงอีกแล้วที่เรามาเล่นกันนะครับ ยามแลงจริงๆ อันนี้ฮ้องว่าว่าวหรือว่าแง่ว แง่วละ ความจริงว่าวย่อยนี่ติดลมง่ายนะ แต่มันไม่ขึ้นครับ เอาละเบยลงมาแล้วป่ะแล้วป่ะลงมาแล้วป่ะ มากำเดียวเว้ยลมรถกันป่ะ <laughs> ลมรถ มาแล้วเด้อ อะไรขึ้นเลย บ่ขึ้นแล้ววะ หลบนี้บ่ขึ้นแต่ตะกี้ขึ้นจัดดีเนาะ บาน่าเอาลงมาเลย <laughs> ยังไม่ขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูซี่โครงกันหน่อยนะที่ผมทำเป็นการเหลาแบบ แบนนะครับซี่โครงกลางแล้วก็ตัวนี้ก็จะแบบ กลมนะครับผมออกกลมๆหน่อยเนาะก็มันน่าจะอ่อนไปนะครับผมตามสภาพแล้วเนาะนี่ ความหนาประมาณนี้มันอ่อนไปเนาะ อ่อนไปกันเนาะ อ่อนรบหยับเลยแต่กัน เอาแล้วครับ ปล่อยออกไปแล้ว แต่เป็นยังไง เป็นยังไง ขึ้นแล้วป่ะลงมาแล้วนะ ติดแล้วป่ะเอาปล่อย ไปขึ้นติ๊กติ๊ก เอาป่ะ เอาเลยเว้ย ดูครับ
ถ้าลงมาหน่อยนี่นะ
จะบินแข่งกับนกแล้วนะ นกตกใจเลยแกโอ้ย นกเขี้ยอย่างว่าตัวโคตรปอโคตรแม่เท่าไอ้ <laughs> นกนี่ตกใจเลยแกฮะเนี่ย
มาผมกำได้ลงเว้ย ผมกำขึ้นเลยเนี่ย
โอ้ครับท่านผู้ชมตอนนี้ขึ้นแล้ว โอ้ โอ้ นะครับ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ตกอ่ะ เอ้าช่วงทดลองตกก็บ่เป็นหยังอ่ะ โอ้ตกอีกแล้ว พอเถอะพอละ <laughs> โอเคอ่ะพี่ดิจับกล้องให้หน่อย จะปิดคลิปละ อ่ะ ครับท่านผู้ชมก็ EP นี้ ก็จะขอปิดไว้เพียงเท่านี้เนาะก็เราแค่ตั้งใจจะมาทดลองให้ดูเฉยๆทีแรกกะจะไม่ถ่ายให้ดูแล้วเพราะว่าว่าวมันก็แบบทำมาใหม่แล้วเรายังไม่ได้ลองลมไม่ได้ลองอะไรแต่ว่าไม่เป็นไรก็ถือว่าเอามาลองให้ดูเลยตามสภาพนะครับผมก็ออกมาแบบคือมันอ่อนไปนะครับโครงผมจะต้องได้ไปเหลาแก้ใหม่เนาะก็แบบมันยวบยับเลยนะดูแล้วก็มันแบบขึ้นแบบไม่ดีมันยังไม่สมดุลกันนะเดี๋ยวผมต้องได้ไปปรับแก้โอเค EP นี้ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแมงโงกสตูดิโอเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเฮ้ยไม่ใช่ช่องแมงโงกเลยสิช่องภูมิแมงโงกนะครับผมโอเคไปวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมไปละเอาไปเก็บก่อน